ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ ก็จะมาบอกเทคนิคนะครับ วิธีการ ใส่ล้อ LS 125 นะครับ อันนี้เป็นตัวก้านบิดนะครับของ LS New แปลงใส่เวฟ 125R นะครับ เป็นตัว Special Edition นะครับ ตัวนี้เป็นดิสหลังจากโรงงาน แปลงใส่ล้อ LS นะครับ เดี๋ยว ผมจะมาบอกนะครับวิธีการใส่ ว่า ต้องแปลงจุดไหนบ้างนะครับ ใส่กับเวฟ 125 นะครับ เริ่มจากล้อหน้าเลยนะครับ ตัวนี้ ล้อ LS 125 นะครับ เอ็นไกแท้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยนะครับ เอ็นไกแท้นะครับ ขนาด 1.85 นะครับ ความกว้างของล้อแม็ก ล้อหน้าก็ไม่ได้แปลงอะไรเยอะนะครับ ก็จับใส่ได้เลย เจียบูทแค่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งจานดิสนะครับ อันนี้เราใส่บูทเดิมได้เลย แต่ต้องเจียบูทออกประมาณ 3 มิลนะครับ ประมาณ 3 มิล ถ้าไม่เจียก็ เอาไปกลึงนะครับ เข้าโรงกลึงก็ได้ แต่ว่าผมเจียนะครับ ผมไม่มีเวลาไปโรงกลึงเนาะ เพราะว่ารถต้องใช้ทุกวัน เดี๋ยวมีเวลาก็จะถอดไปกลึงหน้าให้มันเรียบนะครับ ผมจะเจียด้านในออกนะครับ ประมาณ 3 มิล ประมาณ 3 มิลนะครับ ส่วนจานดิสก็ใช้เป็นจานเดิมได้เลยนะครับ ของเวฟ 125 แต่ต้องเป็น 5 รูนะครับ เป็นจาน 5 รูนะครับ ของเวฟ 125 กระปุก วัดรอบนะครับ ใช้ตัวเดิมได้เลย ไม่มีอะไรมากนะครับ ลูกโป่งลูกปืนก็ ใช้ ผมใช้ของที่มันติดมากับล้อแม็กนะครับ เป็นลูกปืนของญี่ปุ่นแท้นะ ผมได้มาติดกับล้อแม็กมาเลยนะครับ ก็ไม่ได้แปลงอะไรก็สรุปก็ เจียแค่บูทตัวเดียวนะครับ ถ้าไม่เจียก็กลึงออกประมาณ 3 มิลนะครับ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้นะครับ ระยะมันไม่ได้ โอเค ต่อไปล้อหลังนะครับ ล้อหลังตัวนี้เป็น ของผมมันเป็นดิสหลังดิสเบรกหลังจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ จะมี แปลงนะครับบูชด้านใน โฟกัส จะมีแปลงบูชในล้อนะครับด้านในล้อ แล้วก็ ลูกปืนเนี่ยใช้เป็นลูกปืนติดล้อแม็กได้เลยนะครับของ LS 125 แต่ว่าผมซื้อมามีพี่คนนึงแกขายในกลุ่มล้อโตนะครับเป็นชุด แปลงล้อ LS ใส่กับเวฟนะครับ350 บาท เขาจะมีบูท ให้1ตัวแล้วก็มีลูกปืนนะครับ2ตัว ในกรณีที่เราได้แค่ล้อแม็กมาไม่ได้ลูกปืนมานะครับก็สั่งกับแกก็จะ ใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวใครอยาก รู้ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ ชื่อ Facebook นะครับไว้ให้ใต้คอมเมนต์ สำหรับชุดแปลงนะครับล้อ LS 125 ใส่เวฟ125 นะครับ350 บาทนะผมซื้อกับแกแต่ว่า ผมไม่ได้ใช้ลูกปืนนะครับผมใช้แค่บูท ลูกปืนผมเอาลูกปืนติดมากับล้อแม็กนะครับ ก็ล้อหลังก็ประมาณนี้เจียเหมือนกันนะครับจะมีเจียบูทฝั่งสเตอร์นะครับจะมีเจียบูทฝั่งสเตอร์ ด้านหลังก็ต้องเจียเหมือนกันนะครับประมาณ2มิลถึง3มิลนะครับ ก็ต้องเจียเหมือนกัน ระยะมันไม่ได้นะครับ ล้อ ก็ถือว่าลื่นดีนะครับ เป็นเอ็นไกแท้นะครับ เห็นไหมครับ หน้ากว้าง 2.15 นะครับล้อหลัง หน้ากว้าง 2.15 เอ็นไกแท้นะครับ ตอนแรกผมใช้เป็นล้อซี่ลวด มันปัญหาเยอะนะครับล้อซี่ลวด สนิมใช้ไปดุ้งบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นล้อแม็ก ตอนแรกมองล้อแม็กของโซนิก6ก้านแล้วก็เป็น ล้อ3ก้านไว้นะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วไปจับดู เนื้องานแล้วมันไม่น่าจะแข็งนะครับ มันดุ้งง่าย ก็เลยหาล้อตัวนี้ไปเลยนะครับ ทีเดียวจบไปเลย เอ็นไกแท้ล้อ LS นะครับ มันหนามากนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็หนัก ถามว่าหนักมากไหมมันก็ ผมว่ากำลังเครื่องรถเรามันก็ไหวนะสำหรับ125เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ยางที่มันใหญ่นะครับ ผมใส่ด้านหลังเนี่ย 70-90 นะครับเพื่อนๆ 70-90 ส่วนยางหน้า ก็ 60-90 นะครับ 60-90 นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้ ผมถือว่าสวยนะ สีเดิมโรงงานนะครับ ไม่ได้ทำสีมา ไอ้ที่เห็นดำๆเนี่ยผม มันเปื้อนนะครับ ผมเปลี่ยนผ้าเบรกไปแล้วก็ผมใส่ถุงมือจับกับสเตอร์จับกับโซ่นะครับ มันก็เลยเปื้อนคราบน้ำมันหน่อยนึงนะครับ มันก็เลยดำๆจริงๆล้างออกนะครับ จะมีแค่รอย ขูดรอยอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นปกติของล้อแม็กนะครับ ผมยังถือว่าสีที่ได้มาก็ประมาณ 80-85% นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เอามาแนะนำเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากรู้หรือว่าอยากสอบถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับ รถคันนี้เกี่ยวกับการแปลงล้อ LS นะครับ ก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ใช้งานนานๆนะครับ ใช้แบบลืมล้อซี่ไปเลยนะครับ ก็ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ ช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ